สวัสดีค่ะทุกคน ได้เวลาป้อนยาเจ้าเกิ้ลกันแล้ว ไปค่ะ เริ่มเห็นแล้วแหละ นางรู้ตัวแล้วตอนนี้ว่ายามาแล้ว เหล่อยู่นะคะกำลังเหล่น้องกูเกิลกินยานะครับกูเกิลกินยากูเกิลทำดีๆก่อนเลยทำดีๆก่อนนอนดีๆอย่าหนีแม่กูเกิลเป็นคนที่กินยาเก่งมากครับทุกคน ต้องหยดค่อยๆหยดครับหยดใต้ลิ้น ค่อยๆค่อยๆเก่งมากต้องกินทีละนิดกูเกิลกินยาเก่งนะครับเดี๋ยวถ้าหมดแล้วนะ ทุกคนปรบมือให้น้องกูเกิลหน่อยนะครับถ้าน้องกูเกิลกินยาหมดน่ะปรบมือให้หนูหน่อยนะ อย่าลืมปรบมือให้หนูนะครับกลืนเข้าไปกลืนเข้าไปเป็นยังไงล่ะ เก่งมากเลยครับ <laughs> ทำหน้าตาตลก เก่งมากเลยอ่ะทุกคนตบมือให้น้อง Google ด้วยครับ เรียบร้อยเสร็จแล้วครับ เก่งมากมากเลยครับ น้อง Google เก่งมากมากเลยครับ เก่งมากมากเลยครับไอ้แก้มกลม นี่ยิ้มโชว์ด้วยครับ